ทักทาย เอฟ ซี หนูหน่อย สวัสดีทุกคนนะครับเอาทักทายหน่อยทักทายโอ้ทักทายทักทายโอ้ทักทายแป๊บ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 เอออ่ะนั่งนี่ดีกว่าอ่ะ ทำไมหายใจแรงทำไม สวัสดีทุกคนนะครับ มาดูลูกสาวพ่อจ๋าไลฟ์กันเร็ว มาดูพ่อจ๋าไลฟ์กัน อืมมาดูมาดูมาดู มาดูมาดูอู้มาดูมาดูมาดูอู้มาดูมาดู มาดูมาดูอ่ะมาดูมาดู มาดูมาดูว้ามาดู มาดูมาดูว้ามาดูมาดูว้ามาดูมาดูว้า อารมณ์ดีลูกสาวพ่อจ๋าอารมณ์ดีครับทุกคน อ่ะหนูมาดูว้ามาดูมาดูว้าจางจางจางอ่ะน้องเคยเห็นจางอ่ะเปล่า ชอบให้ร้องเพลงเขาชอบฟังเพลงพี่ครับอะไรอะไรอะไรไม่จริงไม่จริง หอมเผื่อทุกคนแล้วหอมเผื่อทุกคนแล้วนะหอมเผื่อทุกคนแล้ว อ่ะอยากเดินแล้ววันต้นเดือนกันยาก็จะผ่าแล้วลูกเอ้ยทนอีกนิดเดียวนะอีกเดือนเดียวลูก อีกเดือนเดียวอีกเดือนฝ่าๆเองลูกนะหนูก็จะเดินได้แล้ว นะส่วน ส่วนอีกสองวันยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ก็ ครบรอบสองขวบแล้วทุกคน เอฟ ซี เอฟ ซี ลูกสาวพ่อจ๋าจะครบรอบสองขวบเลยนะครับวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี้ยสองขวบแล้ว ไม่มี happy birthday หรอกมีแต่ happy รักหนู ชีวิตมีแต่ happy happy นะขอให้หนูมีแต่ความสุขโอ้มีความสุขครับหนูมีความสุขโอ้หนูมีความสุข ถ้าหนูดีใจหนูหนูหนูต้องทำไงถ้าดีใจทำไง ต้องตบมือ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับเดี๋ยวพ่อจ๋าใส่แว่นดูหน่อยว่ามี เอฟ ซี หนูเข้ามาเท่าไรแล้วแป๊บแป๊บโอ้ดีใจดีใจดีใจ ไหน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  เท่าไหร่แล้ว โอ้สองพันกว่าคนแล้วทุกคนโอ้ยคนดูหนูสองพันกว่าคนแล้วสองพันเก้าแล้วขอบคุณครับ น้องลูกสาวจะพ่อจ๋าจะครบสองขวบแล้ววันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ทุกคนครับ ใครที่มากดติดตามช่องกดติดตามด้วยนะ และอีกหนึ่งช่อง ไลฟ์ไม่ได้ก็คือ หมอปลามือปราบสัมภเวสีครับอีกช่องหนึ่งติดตามด้วยนะครับแต่ช่องนั้นไลฟ์ได้วันนี้วันเดียว ห้ามไลฟ์หนึ่งอาทิตย์ สวัสดีทุกคนทั้ง สามพันเจ็ดร้อย คนขอเป็นกำลังใจให้กับ ทหารและเจ้าหน้าที่ทุกคน นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับและเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี นะ นะส่วนลูกสาวขอเป็นกำลังใจให้นะลูกสาวพ่อจ๋าบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนอ่าใช่ไหมโอ้น่ะลูกสาวให้กำลังใจแล้วยิ้มยิ้มโอ้เป็นกำลังใจให้ทุกคนใช่ไหมลูกนะทุกคน ทำไม ใครที่ไม่กดติดตามช่องรบกวนกดติดตามช่องนี้นะครับอ๋อจ้าอ๋อกดติดตามช่องกดติดตามช่องโอ้กดติดตามช่องดีใจทำไงตบมือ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  อ่าเนี่ยดีใจครับเพราะว่าตอนนี้ต้องฝึกเขาพี่บางทีนะเขาดีใจเขาไม่รู้ทำอะไรก็ตีตัวเองก็บอกไม่ได้ดีใจต้องตบมืออ่าดีใจต้องตบมือ นะอันนี้คือดดีใจนะ เอ ไอ อันนี้ลูกสาวพ่อจ๋าดีใจนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะครับ เอ ไอ ดีใจทำไงตบมือดีใจก็ต้องตบอ๋อดีใจต้องตบมือตบมือเสียงดังด้วยเห็นไหมเห็นไหม โอ้ตบมือเสียงดังด้วยดีใจตบมือกันเลยทุกคน สวัสดีนะครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับ และหลายๆภาคหน่วยหน่วยงานที่เข้าไปช่วยประชาชนกันนะครับโอเคครับ โอ้ลูกลูกสาวดีใจทำไงดีใจทำไงครับถ้าดีใจทำไง ถ้าหนูดีใจทำไงโอ้ตบมือตบมือ อืม นะส่วนอีกวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี้ย ครบรอบสองขวบลูกสาวพ่อจ๋าแล้ว สองขวบแล้ว นะ ไม่มีพรใดที่พ่อจ๋าจะให้หรอกขอให้มีปาฏิหาริย์กับลูกสาวขอให้ลูกสาวจงมองเห็นนะลูกนะ ขอให้หนูจงมองเห็นลูก อืม สวัสดีทุกคนที่ส่ง แรงใจให้นะครับส่งดอกไม้ดอกกุหลาบให้ ส่งหัวใจมารัวๆต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องหมอปลามือปราบสัมภเวสีด้วยนะครับ ไม่ได้ไลฟ์มาสองสามวันแล้ว ทำไมลูกทำไมทำไม เมื่อคืนจะไลฟ์ตัวตั้งหาไม่เจอ หนูเอาไปเล่นใช่ไหมหนูเอาไปเล่นใช่ไหม วันนี้อารมณ์ดีครับอารมณ์ดีทุกวันเลยช่วงนี้เขาอารมณ์ดี นะอีกประมาณตักทนอีกนิดเดียวหนูก็จะเดินได้แล้วนะลูกนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลูก อะไรคันตรงไหนล่ะ นายเป็นยังไงอะ หลายคนถามว่าลูกสาวผมพูดได้ไหม ไม่ได้นะพี่คือให้สังเกตตรง คอครับน้องน้องต้องเจาะคอพี่พูดไม่ได้ต้องขอโทษด้วยพูดไม่ได้ลูกสาวผมมองเห็นไหมมองไม่เห็นครับแต่เห็นแสงอยู่ข้างเดียวก็คือซีกฝาก็รอปาฏิหาริย์แต่เชื่อว่าต้องมีปาฏิหาริย์เขาต้องมองเห็นใช่ไหมลูกหนูต้องมองเห็นใช่ไหม ครับครับครับมองเห็นมองเห็น อืมโอ้มองเห็นมองเห็น คือก็หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์แล้วก็ใครที่กำลังท้อแท้กับชีวิตขอโทษนะให้ดูลูกสาวผมเนี่ยเห็นไหมเขาสู้มากอ่ะเขาสู้มากทุกคนอยากให้ดูเป็นตัวอย่างเขาจะมีรอยยิ้มที่มีความสุขมาก นะเขามีรอยยิ้มที่มีความสุขมากอย่าไปท้อแท้พี่ครับทุกคนต้องสู้ครับทุกคนต้อง เขาเรียกว่าไงอะต้องผ่านจุดที่มันแย่ที่สุดของชีวิตไปได้ใช่ไหม ดูลูกสาวผมดิ แค่เด็กตัวแค่สองขวบเนี่ยแต่ต้องมีการ เข้าโรงพยาบาลเหมือนบ้านอะแล้วก็ผ่านจุดนั้นมาได้ เห็นไหมดูเขาเป็นตัวอย่างพี่จ๋า ดูเขาเป็นตัวอย่าง นะ แล้วเขาก็ไม่พิษมีพิษมีภัยกับใครต้องดูเขาเป็นตัวอย่างนะหลายคนคอมเมนต์ว่าน้องพูดไม่ได้เหรอพี่พี่ดูที่เขาเจาะคอด้วย บางคนเขาอาจจะเพิ่งมาติดตามนะ ก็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 เข้าใจถามว่าเดินได้ไหมยังเดินไม่ได้เพราะต้องผ่าตรงขาก่อนเพราะที่มันเป็นเป็นพังผืดคือน้องไม่สามารถยืดขาได้ แต่ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี ลูกสาวพ่อจ๋าเนี่ยก็จะรู้ตั้งแต่เริ่มต้นว่าน้องเป็นยังไงครับแต่บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามา และใครอาจจะเพิ่งเข้ามาเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าอยากรู้ว่า ผมมีลูกสาวตอนไหนเนี่ย ให้เข้าไปดูข่าว เด็กหญิงกอย่าครับ สาวน้อยคนนี้เมื่อก่อนที่กอย่าแต่ปัจจุบันที่กันเกล้าลูกสาวผมที่กันเกล้า กันเกล้าขา กันเกล้าครับกันเกล้าครับได้ยินพ่อจ๋าไหมครับ ได้ยินใช่ไหม ไม่ดื้อโอได้ยินได้ยินได้ยินถ้าดีใจก็ต้องต้องตบมือดีใจตบมือ ก็บอกเขาว่าถ้าดีใจหนูต้องตบมือแต่ก่อนเมื่อก่อนเขาจะตีตัวเองนะมั่งบอกเขาก็ดีใจบอกไม่ได้ทำร้ายตัวเองไม่ได้กว่าหนูจะใหญ่ขนาดเนี้ย พ่อจ๋ากับแม่จ๋าเนี่ยโอ้โห ปังก็ปังงมหนูขนาดไหนอ่ะฮะ ห้ามทำร้ายตัวเองเด็ดขาดเข้าใจไหมลูก คนดูเท่าไรแล้วขอดูคนดูเท่าไรแล้ว คนดู สี่พัน กว่าคนแล้วต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง หมอปลามือปราบสัมภเวสีรบกวนกดติดตามด้วยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับช่องนั้นก็จะพูดถึงประสบการณ์และเคสที่มาให้ผมช่วยเหลือนะครับ ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณหัวใจรัวๆที่ส่งมาให้กันนะครับขอบคุณของขวัญที่ส่งมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกสองวันเขาจะครบลูกสาวผมจะครบรอบสองขวบแล้ว น่าจะครบรอบสองขวบแล้วใช่ไหม หนูจะหนูจะเป็นหนูจะเป็นสาวแล้วลูกสาวพ่อจ๋าจะเป็นสาวแล้ว เนี่ยจะเข้าเป็นสาวแล้ว <laughs> เป็นสาวแล้วใช่ไหมลูกเป็นสาวแล้วหนูจะเป็นสาวแล้วอายไหมอายไหมเป็นสาวอายนะใครห้ามจีบลูกสาวพ่อจ๋านะพ่อจ๋าหวงไม่ให้ใครจีบ ยกเว้นลูกสาวพ่อจ๋าต้องไปจีบเขาเอง ห่วงมากครับห่วงมากห่วงลูกสาวมากทุกคน ห้ามใครใครมาจีบนะ หืม ต้องขอบคุณทุกคนที่เมตตาน้องมากๆผมผมผมไม่เคยคิดนะว่า ผมจะเอาเด็กคนหนึ่งมาเลี้ยงเป็นลูกผมอะ แล้วก็จะมีคน เมตตาและและและสงสารเขาในขนาดนี้ผมผมผมไม่คิดพี่แต่เพียงแต่วันนั้นที่เอามาเลี้ยงเขาคิดว่าเฮ้ย เขาน่าสงสารน่ะแล้วเขายิ่งใหญ่เขายิ่งทรมานน่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้นแต่ก็ไม่คิดว่า จะมีคนน่ะรักเขา เมตตาเขาได้ขนาดนี้นะเพราะจ๋าไม่เคยคิดนะลูกว่าจะมีคนรักหนูขนาดนี้ ต้องขอบคุณเลยแต่ว่าถ้าใครเห็นรอยยิ้มลูกสาวผมเปี้ยงเปี้ยงหายเปี้ยงหาย <laughs> หายโอมเพียงเพียงเพียงหาย เป่าเพียงหายแล้ว คือถ้าใครได้เห็นรอยยิ้มเขาเนี่ยก็จะเห็นโอ้โอ้เก่งเก่งเก่งก็จะรู้ว่าเขาเนี่ย น่ามันน่ารักเขาขนาดไหนและมันน่าเมตตาเขาขนาดไหนพี่ครับ เขาแบบ เป็นเด็กที่ต้องเมตตาพี่ต้องใช่ไหม ทำไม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 อ่าเริ่มชนแล้วเริ่มซนแล้วครับเริ่มซนแล้วครับเริ่มอยากเดินแล้วครับหนูอีกประมาณเดือนฝ่าๆหนูก็จะพาเดินได้แล้วลูกอีกเดือนฝ่าๆเป็นกำลังใจให้ลูกสาวพ่อจ๋าด้วย น่าจะเป็นวันที่หนึ่งกันยาครับคุณหมอนัดพา หนึ่งกันยาอีกแค่เดือนนิดๆหนูอีกสามสิบกว่าวันเอง ไม่ถึงสี่สิบวันแล้วลูกนะ โอ้ นะประมาณสามสิบห้าวัน นะประมาณสามสิบห้าวัน ไม่เกินสามสิบห้าวันนะครับนะหนูทนอีกนิดเดียวหนูทนอีกนิดเดียวหนูก็จะเดินแล้วทีเนี้ยลูกสาวพ่อจ๋าต้องอุ้มพ่อจ๋าแล้วพ่อจ๋าอุ้มหนูไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย เข้าใจไหมเนี่ยขอโทษทุกคน ข้อมือผมปวดมากเลยสองข้างแต่ไอ้ข้างฝานี่เริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังบวมอยู่แต่ข้างซ้ายนี่โอ้โหแบบ เส้นมันพลิกพี่ครับเส้นมันพลิกเอาน้ำมันนวดแล้วนวดอีก เนี่ยอ๋อดีใจดีใจ นะส่วนวันที่ยี่เปี้ยงเปี้ยงอะไร อะไรอะไรอะไร ส่วนวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็ครบ รอบวันเกิดเขาสองขวบแล้ว เขามาอยู่กับผมเป็นปีแล้วครับเป็นปีแล้ว นะ ทำไมหนูจะครบสองขวบเลยนะอ่ะ Happy Birthday ซ้อมร้องเพลง Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you <laughs> ซ้อมร้องเพลง Happy Birthday ลูกสาวอ่ะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday ไม่ชอบเพลง Happy Birthday ชอบเพลงช้างเนี่ยช้าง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 น้องเคยเห็นช้างอะเปล่า ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างอะเปล่า โอ้ยขอบคุณขอบคุณของฝันนะครับอ่ะตบมือขอบคุณของฝันก็หน่อยมีคนส่งของฝันให้ขอบคุณลูกหน่อย ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างอะเปล่า อาช้าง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 น้องเคยเห็นช้างอะเปล่า เดี๋ยววันเกิดเขาก็แม่จ๋าก็คงจะพาเขาไปทำบุญนะพี่จ๋า นะ ทำไมลูกทำไมทำไม ไม่ทำไมลูก ไม่ไม่เอาผ้าออกมา ไม่เอามาไม่เอามา ไม่เอามา สวัสดีทุกคนนะครับที่เมตตาที่เข้ามาดูลูกสาวมาดูการพัฒนาการแต่เขาก็พัฒนาการช้ากว่าเด็กทั่วไปนะพี่เพราะว่าสายตาน้องมองไม่เห็นนะครับเราต้องค่อยสอนเขานะครับทุกคน แต่ที่ที่ที่ผมพูดนะครับว่าผมไม่เคยคิดว่า จ๋าจ๋าจ๋าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง โอ้ย พ่อจ๋าคุยกับ เอฟ ซี หนูไม่ได้คุยกับใคร บางทีอ่ะเขาไม่ให้คุยกับใครพี่ต้องคุยกับเขา ครับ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  อ่าเริ่มเกเรเริ่มเกเรแล้วเริ่มเกเรเริ่มเกเรแล้วทำไมทำไม ก็พ่อจ๋าคุยกับ เอฟ ซี ลูกไง ใครที่ยังไม่กดติดตามช่องกดติดตามด้วยนะและอีกหนึ่งช่องก็คือหมอปลามือปราบสัมภเวสีอ่ะพ่อจ๋าเกาให้พ่อจ๋าเกาให้เพียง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 หาย <laughs> หายนะใครที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยอีกสองวันพี่วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าก็คือวันคล้ายวันเกิดเขา จะสองขวบแล้วพี่จะสองขวบแล้ว ใช่ไหมจะสองขวบแล้วใช่ไหมลูก หนูจะสองขวบแล้ว เชื่อไหมครับว่า ตั้งแต่เขาก้าวเข้ามา เป็น คนในครอบครัวผมอะ มันทำให้ผมเนี่ยปลงทำให้ผมคิด อะไรได้หลายอย่างโดยเฉพาะจะคิดถึงพ่อถึงแม่มาก ก็จะรู้แล้วว่าโอ้ตอนที่เราเป็นเด็กอะนะพ่อแม่รักเราขนาดไหน นะจะเข้าใจเลยว่าโอ้พ่อกับแม่รักเรามากขนาดไหน ก็คือตอนที่ เขามาอยู่เป็นคนในครอบครัวผมและเป็นลูกสาวผมอะพี่ ผมรู้เลยว่าโอ้ยแม่คงจะรักเรามากพ่อคงจะรักเรามากปู่ย่าตายายคงจะรักเรามากพี่ใช่ไหมพอไม่เจอเขาแค่สองสามวันเนี่ยความคิดถึงเราก็อยากจะนอนกอดเขาเข้าใจว่ามันคิดถึงแล้วเวลาโทรหาเนี่ยก็ต้องเปิดกล้องให้แม่เขาเห็นว่าโอ้ยแล้วก็เรียกเขาว่าลูกสาวลูกสาวแล้วเขาก็จะยิ้ม พี่คือจริงๆวันที่เขาเข้ามาหาได้กอดเขาได้หอมเขาเนี่ย นึกถึงพ่อถึงแม่เลย วันนี้ตัวผมอะแค่ยังมีพ่ออยู่แต่แม่ผมอะ ท่านตุยไปแล้วตั้งแต่ผมอายุสิบหก นะก็คือ สามสิบกว่าปีแล้วพี่นะถ้าแม่ยังอยู่แม่คิดว่าแม่คงจะภูมิใจในตัวผมนะว่าผมช่วยคนผมมีชื่อเสียงแต่ชื่อเสียงของผมอะผมใช้ในทางที่มันถูกต้องผมไม่เคยเอาชื่อเสียงของ ของลูกเขาเนี่ยของลูกแม่เนี่ย มาทำร้ายคนหรือมาหากินนะไม่มีทุกอย่างผมเอาชื่อเสียงผมเนี่ยช่วยเหลือคน นะเพราะที่บ้านผมเนี่ยทุกคนถ้าใครเข้ามาจะรู้ว่า มีคนที่มาอาศัยอยู่ด้วยเนี่ยประมาณสองร้อยฝ่าชีวิต ก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ นะส่วนก็อยู่ข้างหน้าครับข้างหลังก็คือ คนที่ไม่มีที่อยู่แล้วก็บางทีกลางวันเขาก็เดินมาข้างหน้าถ้าใครมาบ้านหมอปลาอย่าตกใจนะ นะมัน อย่าอย่าตกใจก็จะมีหลายรูปแบบพี่จะมีคนที่คุยคนเดียวได้คุยกับเทวดาได้ก็มีผู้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 วิเศษเยอะ คนที่มาหาผมอ่ะ เขาก็จะเอาพวกข้าวสารอาหารแห้งมาให้กับคนที่อยู่ที่นี่ อันนั้นก็คือเราต้องขอขอบคุณนะขอบคุณหัวใจครับอาลูกสาวมีคนส่งหัวใจมาให้อ่ะตบมือหน่อยอ่ะตบตบมือตบมือหน่อยตบมือดีใจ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  อ่ะตบมือกับคนพี่กันหน่อยอ่ะ อ่ะตบมือหน่อยตบมือหน่อยค่ะ ดีใจดีใจตบมือตบมือโอ้ตบมือดีใจโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับคือที่เนี่ยพี่ครับ ที่ที่ผมบอกอะครับ บางทีมีคนเอามาวางไว้ นะ เราจะทำไงพี่เราก็ต้องช่วยเขา บางคนก็หายกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติส่วนบางคนไม่มีที่อยู่ที่อาศัยก็มาอยู่นี่ยันตุยก็มีพี่ ยันตุยยันยันชราอะไรพี่มีหลายรูปแบบนะถ้าใครเข้ามาบ้านหมอปลาอย่าตกใจว่าทำไมคนมันอยู่กันกันเยอะแยะมากมายมันก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งพี่ ผมก็จะเสียงดังนะถ้าผม อยู่กับตรงเนี้ยอารมณ์ผมอีกอย่างพี่น้ำเสียงผมจะอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ถ้าใครเข้ามาหรือว่าอยู่กับลูกสาวเนี่ยก็จะเสียงนุ่มเพราะว่าเราไม่อยากใช้คำพูดที่ มันเสียงดังเรากลัวเขาจะกลัวเพราะว่าตัวเขาเนี่ยโดนมาเยอะแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาจินตนาการน่ะมันคืออะไรพี่ ใช่ไหมมันไม่รู้จริงๆว่าเนี่ยตอนนี้เขาจินตนาการว่าพ่อพูดว่าอะไรพ่อพูดว่าอะไรเพราะน้องมองไม่เห็นไง ก็คือพยายามใช้น้ำเสียงที่ ให้มันนิ่มที่สุดพี่ เวลาอยู่กับลูกสาวนะครับ อะไรทำไมทำไมทำไม คันตรงไหนเดี๋ยวพ่อจ๋าดูให้ ง่วงเหรอ แล้วถามว่าเขาเขานอนไม่เป็นเวลานะพี่กลางคืนอ่ะเพราะว่าเขามองไม่เห็นเขาอยู่ในโลกมืด แต่ ผมก็ต้องเป็น แสงสว่างให้กับเขาอยู่แล้วพี่ นะใช่ไหมลูกใช่ไหมใช่ไหม นะก็บอกแล้วว่าตั้งแต่เขาเข้ามา เป็นลูกสาวผมเนี่ย มันทำให้ผมได้คิดถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ พระคุณครูบาอาจารย์แล้วว่าเป็นห่วงลูกตัวเองขนาดไหน ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ ใช่ไหม <laughs> ดูพี่ แล้วเด็กแบบเนี้ยนะ ดูรอยยิ้มดูรอยยิ้มอ่ะจ้าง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 อ่ะจ้าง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 น้องเคยเห็นจ้างอ่ะเปล่า จ้างอ่ะจ้างอ่ะจ้าง โอ้ยขอบคุณอ่ะขอบคุณมีคนส่งกาแฟหนูอ่ะขอบคุณก่อนดีใจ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 ไหมดีใจทำไงครับดีใจดีใจโอ้ตบมือตบดังๆให้ดังหน่อยเบาทำไมเบาตบมือหน่อยค่ะดีใจดีใจดีใจค่ะดีใจครับลูกดีใจลูกดีใจก่อนดีใจก่อนตบมือดีใจก่อนเลย ดื้อแล้วดื้อแล้วมองอะไรหนูมองอะไร คือถ้าใครเพิ่งเข้ามาเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยก็คือครบรอบสองขวบ ผมก็บอกเขาว่า พ่อจ๋าอยากให้มีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ของพ่อจ๋าเนี่ย พรของพ่อจ๋าในท่านอย่างเงี้ยเปี้ยงเปี้ยง ทำไม ทำไม พรของพ่อจ๋าเนี่ย ก็อยากขอให้ปาฏิหาริย์ของให้ดวงตาหนูเห็นน่ะสักนิดหนึ่งก็ยังดี อย่างน้อยหนูจะได้เห็นคนที่เขาเมตตากับหนู หนูไม่หนูว่าหนูไม่ต้องจำเป็นเห็นหน้าตาพ่อจ๋าแล้วพ่อพ่อพ่อจ๋ารูปรูปไม่หล่อ คืออยากให้เขาเห็น คนที่เมตตาเขาพี่อย่างนั้นเขาเกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะเขาได้เห็นว่าต้นไม้เป็นยังไง พระจันทร์เป็นยังไง พระอาทิตย์เป็นไงคือเราต้องการแค่นี้พี่ และอย่างถ้าเขาเห็นเนี่ยอย่างน้อยตัวผมเนี่ย เวลาไม่อยู่บนโลกนี้เราก็จะได้ สบายใจว่าเขาอะสามารถเอาตัวเองรอดแต่แบบเนี้ยเอาไปโยนตรงไหนก็ไม่รอดจริงไหมพี่ ต้องคอย suction แล้วก็ไปไหนก็ต้องมีเครื่อง suction ตลอดเวลาพี่เชื่อไหมครับว่า รถผมเนี่ยต้องดัดแปลงมีมีแบตเตอรี่แล้วก็มีเครื่อง suction พี่มีหม้อแปลงอ่ะเพราะว่าเข้าไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีเครื่อง suction ตลอดเวลาแล้วก็เวลาลงรถไปไกลไปไปตรงนานๆเราก็ต้องถือเครื่องต้องมีทีมงานอ่ะนะคนติดตามอ่ะถือเครื่องไปตลอดเวลาเลยพี่ อันนี้คือความยากลำบากที่ว่าเขาไปไหน นะแต่ว่าบางครั้งอ่ะพี่ถ้าเครื่องมันเสียเนี่ยโอ้โหพี่ ล่าสุดนะเครื่องเสีย ไอ้เครื่อง แปลงอ่ะมันเสีย แล้วมันตรงกับวันอาทิตย์ที่แล้วด้วยพี่ตรงกับวันอาทิตย์โอ้โหพี่เอ้ย ก็ต้องแวะทุกร้านค้าเวลาเขา ไอ ใช่ไหมต้องขอเขาเสียบปนปี้เพื่อจะเพื่อเพื่อจะได้เครื่อง ไม่ได้เลยพี่ตัวไอ้เครื่อง suction เนี่ยมันต้องมีสำรองอะพี่เรากลัวว่าตัวนี้เสียตัวนี้เสียแล้วก็ไม่ได้ต้องมีตัวสำรอง มีอยู่สี่ห้าตัวพี่แค่เครื่อง suction เนี่ยอยู่ที่บ้านหนึ่งตัว อยู่ในรถหนึ่งตัวอยู่คอนโดหนึ่งตัวอยู่นครมีสี่ตัวตัวนี้พี่ นะ ต้องนะ ก็ที่ผมบอกว่า คืออุปกรณ์ของลูกสาวทั้งนั้นเลยอุปกรณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยพี่เกี่ยวกับความทำไมทำไมทำไมลูกทำไมเอานั่งเนี่ย เขาอยากจะเดินแย่แล้วพี่ นี่ทนอีกสามสิบกว่าวันนะลูกนะ คุณหมอก็จะผ่าให้หนูแล้วลูก อืมหอมดิหอมดิ หอมดิไอ้ลูกเช้า ลูกเช้า อืมมันหอมแก้มนะทุกคนคือแบบแบบเนี้ยเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ไปไหนไม่ได้เดินก็เดินไม่ได้คานก็ไม่ได้